สวัสดีค่ะ น้ำส้มจากร้านลูกไม้วิภานะคะ คลิปนี้นะคะเป็นคลิปวิดีโอที่อัดในวันที่ 6 นะคะ 6 ตุลาคมนะคะจำเป็นจะต้องแจ้งลูกค้าทุกครั้งเลยต่อไปนี้นะคะ เพราะว่าบางคนไม่เข้าใจว่านี่คือการไลฟ์สดหรือการอัดวิดีโอนี่คือการอัดวิดีโอนะคะ present สินค้าขายสินค้านะคะ โดยที่วิธีการสั่งซื้อสำหรับลูกค้าที่ยังเพิ่งเข้ามาครั้งแรกนะคะ หนูจะมีรหัสไว้ให้ด้านบนซ้ายมือเป็นตัวเลข 3 หลักนะคะ ลูกค้าจำตัวเลข 3 หลักด้านบนซ้ายมือนี้นะคะ พร้อมกับสีที่ชอบนะคะ และหนูจะแจ้งขนาดไซส์และราคาอย่างละเอียดถี่ถ้วนกรุณาดูคลิปให้จบถึงแม้ว่าจะยาวก็ลองพิจารณาดูให้จบนะคะ มีข้อสงสัยก็โทรมาสอบถามได้ที่เบอร์ด้านบนขวามือหรือ Line แอดนะคะ เป็น Line Official ของร้านนะคะ ด้านบนขวามือเช่นเดียวกันนะคะจำตัวเลขด้านบนซ้ายมือนี้ไว้นะคะ ตัวนี้นะคะเข้าเรื่องเลยนะคะ วันนี้วันที่ 6 ตุลาถ้าสมมุติว่าดูคลิปนี้เมื่อเดือนพฤศจิกาแล้วหมดแน่นอนนะคะ หมดแล้วนะคะ เอาเป็นว่าวันนี้วันที่ 6 ตุลาเราจะลงของตัวนี้กันนะคะ ก็ตัวนี้นะคะ วันนี้เราจะลงทั้งหมด 3 เสื้อไปเวทนะคะ เสื้อใส่เล่นทั้งหมด 3 รุ่นนะคะ รุ่นนี้จะเป็นรุ่นแรกนะคะ โดยตัวนี้จะเป็นเนื้อคอตตอนค่ะ ใครที่ชอบความนุ่มนิ่มใส่สบาย ความแบบบางเบา แล้วก็เนื้อละเอียดละเอียดของความเป็นคอตตอน รุ่นนี้เป็นเนื้อคอตตอนค่ะ รุ่นนี้นะคะทรงจะเป็นคอจีนนะคะ เป็นคอแบบคอจีนแบบนี้นะคะ ติดกระดุมยาวลงมาแบบนี้นะคะ แล้วก็มีการตกแต่งด้วยลูกไม้เนื้อนิ่มนะคะ คือในช่วงของตรงอกตรงนี้เป็นลูกไม้เนื้อนิ่มนะคะ เป็นลูกไม้ปักฉลุ เดี๋ยวน้องส้มให้ดูลายใกล้ๆนี่ค่ะ เป็นลายปักฉลุแบบนี้นะคะ ในส่วนของตรงนี้จะเป็นเนื้อลูกไม้เนื้อนิ่มสีที่เข้ากันพอดีเป๊ะเลยกับตัว ผ้าคอตตอนด้านล่างใต้ รอยปักนะคะ ปักแบบนี้ ข้างล่างตรงนี้มาจะเป็นเนื้อคอตตอน ด้านบนจะเป็นลูกไม้เนื้อนิ่มนะคะ แล้วก็มีงานปักให้อย่างที่เห็นค่ะคุณแม่ค่ะ งานปักเป็นลายเถาดอกไม้นะคะ สีสันอ่อนหวานสดใส รับกันพอดีเลยนะคะ ในช่วงแขนแล้วก็ในช่วงของตรงส่วนของตัวนะคะ ตัวนี้ไซส์นะคะ ฟังดีๆ ไซส์เสื้อนะคะ อก 44 สะโพก 46 นะคะ เป็น free size มีไซส์เดียว ความยาวตัวนี้อยู่ที่ประมาณ 25 นิ้วนะคะ ความยาว 25 นิ้ว สีจะมีทั้งหมด4สีนะคะ สีแรกที่น้ำส้มใส่เปิดคลิปสีชมพูหวานค่ะ สีที่2เป็นสีขาวค่ะ ยังไม่ได้ใส่ยังไม่ได้ติดกระดุมเพราะเดี๋ยวน้ำส้มจะไปใส่ต่อเลยนะคะ จะใส่ให้ดู สีที่3จะเป็นสีฟ้าค่ะ ตัวนี้จะเป็นฟ้าออกเทานกพิราบนะคะ แล้วก็สีที่4นะคะ สีนี้เห็นว่ามันสดใสดีนะคะ สีเขียวอ่อนค่ะ เดี๋ยวให้ดูงานสีฟ้าแล้วกัน จะให้ดูรายละเอียดใกล้ๆนะคะอ๋อดูสี ฟ้า ที่บอกนะคะ ด้านบนจะเป็นตัวนี้จะเป็นเนื้อแบบเนื้อลูกไม้เนื้อนิ่มนะคะ ปักฉลุเป็นงานปักฉลุ แล้วก็เย็บต่อกับผ้าคอตตอนนะคะ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นงานปักนี่ค่ะ งานปักเห็นไหมคะ ปักแน่นๆนะคะ สลับสีให้อย่างสวยงาม สวยมากนะคะ ปักแน่นสวยงามรอยนี่ค่ะ ดูความรายละเอียดของงานปักนะ แล้วก็ข้างบนเป็นลูกไม้ฉลุเนื้อนิ่มนะคะ ด้านหลังจะเป็นเรียบๆแบบนี้นะคะ ตัวนี้ก็คือจะเป็นทรงเชิ้ตแบบคอจีนนะคะ free size มีไซส์เดียวนะคะ น้ำส้มอกจริง 33 นิ้วค่ะ วันนี้ใส่ 44 ค่ะ ก็คือใส่สินค้าที่ขายนั่นแหละค่ะ มา present นะคะ ก็คือ คนขอคุณแม่อกจริงไม่เกิน 42 ใส่สวยนะคะ ก็ 42 43 เนาะเผื่อไว้ให้นะคะ เนี่ยคือขนาดจริงของเขา แต่ว่าน้ำส้มอ่ะก็คือใครที่อกประมาณน้ำส้มตีว่าน้ำส้มเป็นตัวอย่างแล้วการอก 33 ขึ้นไปก็จะประมาณเนี้ย 33 34 35 36 ก็คือจะประมาณตัวส้มค่ะ ก็คือจะใส่แล้วออกองค์หลวมๆหน่อยนะคะ อันนี้คือน้ำส้มไม่ได้ใส่เข้าไปในกางเกงน้ำส้มคิดว่าทรงเนี้ยสามารถแบบใส่คุมๆไม่ต้องใส่กางเกงก็สวย หรือว่าจะใครคิดว่าแบบบางคนตัวเล็กอยากใส่เข้าไปในกางเกงก็จะแบบเป็นทรงนี้คือก็น่ารักอยู่ดีนะคะ สีคือแบบว่าคนละสไตล์กันสวยทุกสีเดี๋ยวน้ำส้มจะเปลี่ยนให้ดูทุกสีนะ สีแรกสีชมพูแน่นอนว่าชอบสีนี้ด้วยความที่แบบว่าเป็นคนสาวหวานนะคะ ชอบค่ะชอบสีนี้แม่ดูใกล้ๆให้ดูยืนดูให้ดูนิ่งๆให้จะเห็นว่าจากข้างบนนะคะจะเป็นลายลูกไม้ฉลุจะเป็นลูกไม้ฉลุเนื้อนิ่มแล้วก็ไปรับกับงานปักหวานๆนะอุ้ยลืมบอกเรื่องสำคัญค่ะ ราคารุ่นนี้พร้อมจัดส่งฟรีอยู่ที่690 บาทเท่านั้นนะคะ690 บาทจัดส่งฟรีสำหรับโอนชำระถ้าเก็บปลายทางจะบวก50 บาทนะคะ เดี๋ยวน้ำส้มไปเปลี่ยนอีก3สีให้ดูค่ะ สำหรับสีที่2นะคะ ตัวนี้จะเป็นสีฟ้าเทาค่ะ หรือฟ้านกพิราบนะคะ สีนี้นะคะ สีสุดคลาสสิกสุดขายดีนะคะ ที่ทำมาแบบหลายล็อตมากๆ เราก็ต้องทำสีนี้นะคะ สีนี้ก็คือแบบใครไม่กลัวความหวานไปของชมพูนะคะ หรือขาวก็มีเยอะ เขียวก็แบบไม่ชอบ สีฟ้าเป็นสีโทนกลางๆที่สุดในบรรดาสีสีนะคะ ที่อยากจะแนะนำ สีนี้ก็คือแบบว่าเข้าได้กับทุกเฉดผิวนะ แล้วก็เป็นสีที่ดูสุภาพเรียบร้อยสบายตาค่ะ 690 บาทนะคะอก มีอกเดียวนะคะก็คืออกไซส์เสื้อว่าจากจักแร้ซ้ายไปจักแร้ขวานะคะได้44นิ้วค่ะสะโพกได้46ค่ะความยาว25ค่ะ ก็ตัวนี้เป็นงานเหมือนเป็นทรงนี้นะคะก็คือสวยมากๆใส่ทำงานได้แน่นอนเรียบร้อยสุภาพนะคะหรือแม้กระทั่งจะใส่ไปเที่ยวใส่ไปทำบุญ work สุดๆค่ะเชียร์รุ่นนี้นะคะรหัสอยู่ด้านบนซ้ายมือค่ะ ใครชอบนะคะจำรหัสด้านบนซ้ายมือสั่งสีฟ้าค่ะตัวนี้นะคะสีฟ้าหรือสีเทานกพิราบก็ได้นะคะสั่งแจ้งได้เลยค่ะ อ่ะเดี๋ยวให้ดูลายปักรับกันนะคะก็คือด้านบนแม่ขาเห็นเป็นแบบริ้วๆของแบบลูกไม้ปักฉลุนะคะแล้วก็รับกับดูสีขาแบบรับกับลายปักดอกไม้ด้านล่าง แล้วก็ปา จึ๊กตรงนี้ให้ด้วยนะคะในส่วนของโอ้ลืมอธิบายไปในส่วนของตรงแขนตัวนี้นะคะก็คือรับกันกับตัวนี้ด้วยตัวนี้ก็จะเป็นลูกไม้ปักฉลุนะคะ เดี๋ยวเราไปดูอีก2สีที่เหลือกันค่ะ สำหรับสีที่3นะคะตัวนี้เป็นสีเขียวค่ะเป็นสีเขียวอ่อนนะคะซึ่งสีเขียวเนี้ยจะบอกว่าเป็นเขียวอ่อนที่มีเนื้อสีค่อนข้างเข้มชัดเจนนะคะจะไม่ได้มาบอกออกแนวแบบพาสเทลใสๆสีฟุ้งๆก็คือเห็นเป็นเขียวก็คือเป็นเขียวเลยนะคะซึ่งสีนี้เนี่ยใส่แล้วแบบดูสดใสดูโลกสดใสดูสว่างดูผ่องมากนะคะสีขาวคนผิวขาวผิวขาวเหลืองผิวขาวชมพูใส่ได้ใส่สวยใส่รอดแต่จะว่าไปแล้วจริงๆแล้วคนผิวแทนผิวคล้ำหน่อยใดๆนะคะถ้าไม่ติดไม่ถือไม่คิดมากนะสีนี้ก็เป็นอีกสีหนึ่งที่ใส่แล้วจะทำให้แบบว่าดูแบบสว่างสดใสอ่ะมันจะดูไม่อึมครึมมานึกออกไหมคะมันจะดูแบบไม่มัวซัวและไม่แบบไม่มัวมัวอะไรอย่างเงี้ยมันจะดูไม่หมองๆอ่ะแบบว่ามันจะดูแบบสดใสเนาะจะเพิ่มความแบบว่าวันนี้ชีวิตฉันจะต้องแบบ happy หลั่นล้าแน่นอนอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วแต่คนชอบนะใครชอบความสดใสสีนี้ก็เป็นอีกสีหนึ่งที่แนะนำนะคะเพราะว่า สีเทามันก็จะออกแนวสุภาพไปเลยนะคะสีชมพูก็หวานไปเลยแล้วสีขาวก็เดี๋ยวจะเรียบร้อยไปเลยนะคะใครชอบรุ่นนี้ถ้าตัดสินใจอยากได้ความสดใสแนะนำสีเขียวนี้ค่ะก็เป็นอีกสีหนึ่งอ่ะคุณแม่เดี๋ยวน้ำส้มให้ดูตัดกับลายดอกสีแดงเหลืองนะคะชัดเจนเห็นลายโคมช้าชัดเจนนะคะแล้วก็ด้านบนไปที่เป็นในส่วนของลายลูกไม้ปักฉลุนะคะเนื้อนิ่มแม่คะเนื้อนิ่มมากใส่สบายนะคะใดๆไม่ต้องกลัวนะคะใครที่ชอบความแบบเนี่ยมันจะมีความแบบลื่นๆนุ่มๆเรียบๆของความเป็นคอตตอนนะรุ่นนี้แนะนำค่ะ690 บาทนะคะย้ำกันอีกครั้งแบบราคา690 บาทจะส่งฟรีถ้าเก็บปลายทางบวก50 บาทแล้วก็ตัวนี้ ถ้าไซส์จะเป็นไซส์ 44 นะคะก็คือสามารถใส่ได้ตั้งแต่ตัวเท่าน้ำส้มโรยอก 33 ไปจนถึงอกจริงประมาณ 42 นะคะใส่ได้ใส่สวยค่ะโอเคเดี๋ยวเราไปดูสีสุดท้ายสีขาวกันนะคะ สีสุดท้ายสีปิดคลิปนะคะ ตัวนี้จะเป็นสีขาวค่ะ เป็นสีขาวแบบเป็นขาวเลยนะคะ ตัดกับลายปักสวยๆนะคะ แต่ว่ารุ่นนี้ต้องบอกตามตรงว่ารุ่นนี้ไม่มีซับใน ถ้าใครเป็นคนที่ ต้องแบบว่าซีเรียสเรื่องผ้าบางไหมอะไรไหมนะคะ อันนี้เดี๋ยวน้ำส้มให้ดูก่อน คือตรงเนี้ยมันจะเป็นฉลุใช่ไหมคะ อันนี้ต้องพูดกับคุณแม่ตรงๆเลยนะ ก่อนที่จะรับไปแล้วก็มีปัญหานะคะ ใครรับได้ก็คือโอเคซื้อ ถ้าใครรับไม่ได้ก็คือผ่านสีขาวและไปรับสีอื่นนะคะ เพราะสีอื่นนะมันจะเข้ม สีขาวเนี่ยมันจะค่อนข้างจะพอมันเป็นขาวแล้วไม่มีซับในเนี่ยมันอาจบางคนอาจจะติงว่าบางเห็นซับในเห็นเสื้อชั้นในไหมอันนี้คือแบบว่าถ้าใครซีเรียสนะ ถ้าใครถือนะคะ ผ่านสีขาวไปรับสีอื่นนะคะ รุ่นนี้ไม่มีซับในอะข้างหลังเห็นไหมเอ่ย เห็นไหม มันก็บางอะค่ะ มันก็คือแบบว่ามันเป็นขาวเนาะ มันก็อาจจะมีเห็นลางๆนะคะ ถ้าใครคิดมากนะ แบบว่าซีเรียสเรื่องว่าบ้าบาง มันจะไม่เรียบร้อย มันจะเห็นชั้นในอะไรอย่างเงี้ย มันจะต้องลำบากไปใส่เสื้อคออกปิดชั้นในอีกทีนึงนะคะ ข้ามไปรับสีชมพูสีฟ้าแล้วก็สีเขียวนะคะ แต่ถ้าใครไม่ซีเรียสนะคะ ก็คือจริงๆมันไม่เห็นเนาะ <laughs> มันก็เห็นแบบลางๆอ่ะ มันเห็นลางๆอะค่ะ เนี่ยค่ะ มันเห็นประมาณนี้นะคะ สีขาวสวยค่ะ มันแบบว่ามันตัดกับลายปัก แล้วก็มันเป็นช่วงที่แบบว่าช่วงทำบุญพอดีนะ ก็คืออาจจะลำบากนิดนึงที่ต้องใส่เกาะอกปิดทับเขาเรียกอะไรเสื้อซับอะไรอย่างนี้นิดนึงนะคะ ถ้าใครอยากได้ความเรียบร้อยเนาะ ราคาค่ะย้ำกันอีกครั้ง 690 บาท โอนชำระจัดส่งฟรีเก็บปลายทางบวก 50 บาทนะคะ ไซส์ค่ะมีไซส์เดียวเป็น free size นะคะ อกวัดได้ 44 พอดีนะคะ เพราะฉะนั้นอกคุณแม่เนี่ย ถ้าอก 42 43 แก่ๆนะคะ ขอร้องใส่ไม่แบบไม่อยากให้รับไปมันกลัวคับแล้วใส่ไม่ได้มันจะเสียของนะสำหรับสะโพกค่ะตรงนี้มันได้ 46 นะคะ ตัวนี้ได้ 46 ความยาวค่ะได้ 25 นะคะ ความยาวแขนค่ะ ตัวนี้ประมาณ 4 ส่วนนะคะ ก็ถ้าใครตัวเล็กกว่านั้นลงมาจนถึง 33 ก็คือประมาณน้ำส้มก็ใส่ออกมาแล้วก็คือประมาณนี้ค่ะ ใส่ได้ใส่สวยใส่กำลังดีเลยนะคะ หลายคนบอกว่าใส่น้ำส้มใส่แล้วดูกำลังดี น้ำส้มอก 33 นะคะ ก็ลองไปเทียบกันดูว่าคุณแม่อกจริง 34 35 36 38 จะประมาณไหนนะ แต่ว่าคุณแม่น้ำส้มเองอะอกประมาณ 40 นะคะ ใส่ได้ใส่สวยและแกก็ชอบด้วยนะคะ ก็คือแบบว่าใส่ได้แบบจริงๆแล้วค่อนข้างจะแบบ อายุกว้างมากเลยนะคะ ใส่ได้ตั้งแต่วัยแบบว่า 30 ต้นๆเลยนะคะ จนถึงแบบว่าวัยมีอายุสักหน่อยก็ใส่ได้นะคะ แบบค่อนข้างที่จะเป็นแบบมาตรฐานเนาะ เป็นแบบเชิ้ตคอจีนอะไรแบบนี้นะคะ ก็ฝากรุ่นนี้ไว้ด้วยนะคะ ใครสนใจรหัสด้านบนซ้ายมือค่ะ แนะนำว่าให้ไลน์มาสั่งที่ LINE Official นะคะ เพื่อจะได้สะดวกในการพิมพ์ชื่อที่อยู่ แล้วก็ส่งสลิปการโอนเงินใดๆด้วยนะคะ ด้านบนซ้าย ด้านบนขวามือนี้ค่ะ ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ